สวัสดีครับชาวเน็ตครับ ผมจันอ้อนกันงาช่างหล่อ ตอนนี้มีแขกมาตัดเป็นแขกพิเศษกรณีมาจากประเทศเกาหลีนะครับ เขาจะมาตัดทรงเปิดข้างลองเปิดข้างลากไซนะครับ ดูผมยังไม่ตัดนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรเขามาจากประเทศเกาหลี ถ้าพูดเป็นภาษาไทยเขาพูดไม่ได้ครับยิยงทั้งทั้งทั้งนี่ผมเขาก็ไม่ตอบผมไม่ได้ครับ ดูนะครับ ทีนี้ดูวิธีตัด ผมจะตัดโดยวิธี หนึ่งเปิดข้างหลังลากไซ มีนายแบบดูนายแบบมาเนี่ยครับ
ตัดแค่คิ้วเฉย
ยืนข้างๆนี่เขาจะเอาแบบนี้นะครับ ด้านเปิดข้างลากไซนะครับ
อันนี้ตัดแค่คิ้วเดียวก่อน ตัดแค่คิ้ว
ครับ ตัดแค่คิ้วรู้ครับ
โป๊แล้วโป๊ละหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ครับ วิธีตัดของผมคือหนึ่งผมจะอยู่ในสภาพเดิมๆแล้วผมขออนุญาต
อ้ายอ่ะ
ดึงตัวนี้ออกดึงเฮ้เขาดึงลงข้างล่างครับ แบบไม่ได้เอาออกนะครับ
เออไม่ตัด
ตัดแค่กัดคิ้วเนี่ย
คือ ถ้างั้นผมก็ทำไม่ได้เปิดข้าง
ตัดคิ้วตัดคิ้ว
ตัดคิ้วอ่ะตัด
มาตัดคิ้ว
ตัดแค่คิ้วเฉยอะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ไอ้เบ้
อันนี้อันนี้เราพูดกันเราทำแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วดูนะครับ ทรงนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะตัดคิ้วให้เขานิดนึงเปลี่ยนใบมีดนะครับ คือเมื่อกี้นี้เข้าใจผิดคิดว่าตัดผมลากไซดูนะครับ ตอนนี้ เป็นตัดคิ้วสองเส้นครับผม
เช็ดกล่องเลยกล่องมัวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับดูดู
ไม่เช็ดกล่องเลยอ่ะ
ดูนะครับ ตัดคิ้วนะครับ
เบาๆเบาๆ
เบาๆครับนี่ดูนะครับ ไม่ถึงสามนาที ดูนะครับ คิ้วนี่เราจะแบ่งเป็นสองสองเส้นดูนะครับ เอาให้ชัดๆเลยนะปึ๊บเนี่ยอ่า สองเส้นดูนะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับ วิธีตัดของอาจารย์อ้อนทำท่าตัดอย่างดีนะครับปื๊ดปื๊ดดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเขาจะตัดแบบนี้นะครับ คนประเทศเกาหลีนี่เขาจะชอบแบบนี้ครับนิสัยครับคือเปิดข้างหลังลอกทรงแล้ว แล้วตัดคิ้วนิดหน่อยดูนะครับ สำหรับคิ้วนี่ผมจะตัดเป็นสองเส้นอย่างนี้ดูนะฮะ อีกซ้ำทวนอีกทีหนึ่งนะครับ เบาๆปึ๊บแล้วก็แต่งคิ้วให้เขานิดนึง เบาๆแล้วก็เปิดในนิดอย่างนี้ ครับเสร็จแล้วครับ เช้าเขียวเขียวยำเขียว ดูนะครับเดี๋ยวทีนี้ดู